สวัสดีครับผมคือ S I S สี่แปด นะ สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนฝากกดติดตาม กดใจ คอมเมนต์นะฮะอาจจะมีคำเสียงคำพูดคำจาที่ไม่เหมาะสมที่ไม่สุภาพนะครับขอโทษขออภัยนะครับ เอ้ยเย้
ว่าคนซัวจังอายโอ้ดูดูยางเข้ามาโอ้ยางเดินเข้ามาเดินเข้ามาโอ้ปลายผมอีกโอ้โห หล่อเกินไอ้สัตว์
Gol!
เข้ามาโอ้ อ่าเล่นที่ปาร์ตี้นะฮะโอ้ยโอ้ยกมือขึ้นยกมือขึ้นเออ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 โอ้หล่อเกินไอ้เหี้ย นี่มันใครกันวะนี่เออดูมันเนี่ยนี่ โอ้ยมีคนใครไอ้เหี้ยเอ้ยอเล็กอัตตปือ ร่วมทีมงานเออเดินมาโอ้ส่งหล่อจริง หล่อเกินเลย เดินเข้ามาเออเดินเข้ามาโอ้ยิ้มหวานเจี๊ยบเลยเออ ยิ้มหวานเลย เออใส่ใส่ไม่ใส่ใส่ไม่ใส่โอ้ไม่ใส่โอ้นี่โดนเนอะ สีตาเข้าไปโอ้อย่างหล่อเท่เลยเออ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  เดินเข้ามาเดินเข้ามาโอ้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 หล่อจังเลยใครนี่โอ้ โอ้ป่ายผมก็โย่หล่อเกินนี่สัตว์เอ้ย อืมอะไรจู ยังนึกอะไรอยู่โอ้ เอาความหล่อขึ้นไปหน้าดู
สำหรับคลิปนี้ก็หมดแค่นี้สวัสดีครับ